นิยายเรื่องเด็กดื้อของกัปตัน บทประพันธ์โดย ลาเฟลอร์ พากย์เสียงโดยพิรมรตี นิยายเรื่องนี้สงวนสิทธิตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ห้ามคัดลอก ทำซ้ำหรือดัดแปลง หรือว่านำส่วนหนึ่งส่วนใดของนิยาย ไปเผยแพร่ หรือกระทำการใดๆ ก่อนได้รับอนุญาตจากผู้เป็นเจ้าของผลงาน หากฝ่าฝืนจะดำเนินการทางกฎหมายถึงที่สุด และท่านผู้ฟังท่านใด ต้องการอ่านฉบับเต็มที่ไม่มีการตัดต่อเลิฟซีน สามารถไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ เมมมาร์เก็ต ดอท คอม หรือแอปพลิเคชัน เอ็ม อี บี ได้เลยค่ะ มีทางรูปแบบ Ebook แล้วก็ไฟล์เสียงด้วยนะคะ หรือว่าท่านใดต้องการเป็นกำลังใจ ในการอัปเดตคลิปตอนใหม่ให้กับไลฟ์สามารถ donate ใต้คลิปนี้ หรือว่ากด Super Thanks ให้กับไลฟ์ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และสุดท้ายนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับไลฟ์อีกช่องทางหนึ่งค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ แนะนำนิยายนะคะ พระเอกตกหลุมรักนางเอก ตั้งแต่แรกเจอ ยิ่งรู้ว่านางเอกเป็นเพื่อนสนิทกับน้องสาว พระเอกก็ยิ่งรุกจีบ ตามดูอย่างกับแฟน แต่นางเอกมีปมเรื่องครอบครัว ก็เลยไม่กล้าเปิดใจรับใคร พระเอกก็ไม่ยอมแพ้ ขี้อ้อน สำออย หาทางอยู่ใกล้ชิดกับนางเอก ถึงขั้นลางานมาเฝ้าเธอแบบช่ำๆ เป็นไงครับ ว่าที่ฝั่งคุณเก่งทุกด้านเลยใช่ไหมล่ะ หน้าตาก็หล่อ ขับเครื่องบินก็ได้ ไหนจะสายเปย์อีก แถมยังเล่นดนตรีเพราะอีก ถึงขั้นนี้แล้ว ยังขาดคุณสมบัติข้อไหนอีกไหมครับ นะครับ จูบโอพี่หน่อยนะครับ เด็กดีของพี่ ไว้คราวหน้าพี่ไม่ปล่อยให้หยุดแค่ในตรงนี้นะครับ ดามิทรีแย้มริมฝีปาก แล้วก็จูบคนที่นอนหมดแรงอยู่ เมื่อเรรารวบรวมแรงและได้สติมากขึ้น ก็รีบผลักต้นแขนของอีกฝ่าย ให้ถอยห่างจากตน คนลามก แต่เมื่อกี้บีขาก็ดูมีความสุขดีนะคะ ดามิทรีเอ่ยอย่างหยอกเย้า